ตอนนี้ผมอยู่ที่ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายเลยเนี่ยครับ ก็เข้าอำเภอดอนจาน 9 กิโลอำเภอนามน 29 กิโลครับ นี่แหละคือเส้นนี้แหละ ที่หลายๆคน มาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้แล้วจะหลงทางกันตลอดเลยอำเภอดอนจานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอำเภอโพชัย เนี่ยครับ ตัวอำเภอโพชัย ดอนจานจริงๆ ก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ครับ เดี๋ยวท้ายตรงรถจอดอยู่นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นสี่แยกนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ สี่แยกอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราจะไปตำหนักอาจารย์นอตตี้เราต้อง เลี้ยวขวานะครับท่านผู้ชม เราไม่ได้เลี้ยวซ้ายเข้าตัว ป้าย ดอนจานนะครับ เราก็เลี้ยวขวา ครับเข้ามาเนี่ยตรงสี่แยกเนี้ยครับ เห็นไหมครับ ป้ายด้านหน้า เราก็จะมาเจอป้าย ไปอำเภอโพชัยตรงไปอำเภอนามนก็ จะเลี้ยวซ้ายนะครับนี่ครับ ป้ายอำเภอนามนเลี้ยวซ้ายนะ อำเภอนามนเนี่ยคือเราจะไปที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้อยู่อำเภอนามน นะครับเนี่ยเข้าอำเภอนามนอ่ะบางเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เข้าตรงนี้นี่ยิ่งแคบครับเนี่ยตรงนี้เข้าไปในซอยซอกแซก อันนี้ผมจะตรงไปอำเภอนามน 19 กิโลครับ สังเกตป้าย โนนหนามแท่งครับ นะครับ บ้านโนนหนามแท่งเนี่ยเราเลี้ยวขวาเลยตรงจุดนี้ครับ เราไม่ต้องตรงไปป้ายโนนหนามแท่งเนี่ยนี่ครับ มันก็จะเข้าซอยอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ครับ ซอยแคบตรงโค้งๆเนี่ยครับนี่มันจะโผล่ออกมาป่ายางเนี่ยครับนี่ด้านในน่ะมีแต่ป่ายางนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันจะโผล่ออกมาตรงจุดนี้แหละ นี่ครับ โน่นครับ จะโผล่ออกมาเนี่ยครับ ฝั่งขวามือผมนะครับ นี่แหละครับ จะโผล่แล้วมาพบกันตรงจุดนี้ พอจากนี้ไปก็วิ่งยาวไปจนถึงตำหนักอาจารย์นอตตี้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่มีหลงหรอกครับคันนี้นี่เนี่ยครับ ป้ายก็บอกอำเภอนามนอำเภอสมเด็จนะครับ นี่เราก็มาตามเส้นหลักนะครับนี่เส้นหลักสังเกตดูเส้นเนี่ยครับ สีเหลืองๆโค้งๆมาเนี่ยคือตัวหลัก อันนี้เขาแยกมาใหม่เป็นเส้นตัดใหม่นะครับ อันนั้นจะแยกออกไปอำเภอสมเด็จ นี่ ป้ายเขาเขียนเป็นสามแยกก็จริง แต่ว่ามันเป็นแยกเข้าหมู่บ้านน้อยๆไปครับ เราก็วิ่งทางหลักนี่แหละครับ นะครับ นี่แหละตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ถึงแล้วนะครับ ใครมาครั้งหน้ารับรองไม่มีหลงนะครับลานจอดรถตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นี่ ไหนมีใครอยู่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดู นี่ครับนี่ครับ ผมจะเข้าลานจอดรถนะครับ นี่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับจะออกตรงจุดนี้แล้วจะพาไปดูเส้นทางที่ ใครๆมาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้แล้วจะหลงนะครับคนที่ตั้ง GPS มา ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้เลยเวลาเราเดินทางมาจากทางกรุงเทพมาจากเข้าทางสารคามเข้าทางขอนแก่นนะครับ ถ้าปัก GPS มา GPS ก็จะพามาเส้นนี้แหละนะครับเส้น ถนนสี่เลน กาฬสินธุ์มุกดาหารครับเนี่ยคือจุดที่ผมอยู่นี่ก็ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ครับ เราจะออกจากตรงจุดนี้แล้วก็ จะไปที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ครับซึ่งหลายๆคนบอกว่ามาแล้วก็จะหลงทางมาแล้วก็จะหลงทางตลอดออกมาจากที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเนี่ยมาหน่อยนึงก็จะถึงทางแยกนะครับทางแยกที่จะเข้า อำเภอ ดอนจานนะครับ นี่นะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับขับมาแล้วก็ข้ามสะพานนะครับ ห้วยหนองแก ครับห้วยหนองแก เดี๋ยวจะพามาดูทางที่มาตำหนักปู่ใหญ่กันทีไรก็มีแต่คนบ่นว่าหลงทางหลงทางตลอดเลยนะครับ เอามาเส้นนี้แหละครับ ถ้าเกิดเราตั้ง GPS ไปอำเภอนามนก่อนเนี่ยจะไม่หลงนะครับ แต่ถ้าเราตั้งมาตำหนักอาจารย์นอตตี้เลยเนี่ย จะพามาตรงจุดนี้ก็จะหลงเนี่ยครับตรงรถที่ออกมานะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้อาจารย์ไปตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ครับเข้าอำเภอดอนจานนะครับนี่พอขึ้นมาออกจาก ปู่ศิลามาแป๊บเดียวแล้วก็นี่ครับ เข้ามาก็เลี้ยวซ้ายเข้าตรงโค้งๆนี่มาอำเภอดอนจาน ตรงไปนู่นคือไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ พ้นครับพ้นมาจาก ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็มานิดเดียวนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายเลยเนี่ยครับก็เข้าอำเภอดอนจาน9กิโลอำเภอนามน29กิโลครับ นี่แหละคือเส้นนี้แหละที่หลายๆคน มาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้แล้วจะหลงทางกันตลอดเลยนะครับเดี๋ยวจะดูว่า จุดที่คนหลงกันเนี่ยก็คือตรงจุดไหนนะครับช่วงนี้นี่ยังไม่หลงนะครับ อันนี้ก็คือ เส้นที่จะเข้าไปที่อำเภอดอนจานเหลืออีก9กิโลนะครับไปอำเภอดอนจาน ส่วน ถึงอำเภอนามนนี้ก็29กิโลนะครับ ช่วงนี้ไม่หลงครับทางดีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงที่ หลายๆคนจะหลงนะครับเวลามาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้แม้แต่มี GPS บอกก็หลงครับผมเองก็เคยหลงเหมือนกันนะครับ แรกๆที่มาเส้นนี้ผมก็หลงเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะยิ่งมากลางคืนเนี่ยโอ้โหหลงครับ ช่วงนี้ทางยังดีอยู่นะครับ เทศบาลตำบลดอนจานนะครับ เทศบาลตำบลดอนจาน เราขับเข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับเทศบาลตำบลดอนจานนะครับ เข้าสู่ดอนจานแล้ว นี่ครับ ถนนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับประมาณนี้เป็นถนนแบบ เหมือนเข้าหมู่บ้านนะครับ แต่ช่วงนี้นี่คนยังไม่หลงหรอกครับช่วงนี้ จะไปหลงอยู่โน่นนะครับที่ตรงจุดป่ายางอันนี้ก็มันก็จะมีทางแยกบอกชัดเจนนะครับ ไปกุชินารายตรงไปดอนจานนะครับถ้าเราเลี้ยวขวานี่ก็ไปกุชินาราย แต่เรามาทางดอนจานนะครับเข้าตัว ดอนจานครับ นี่ เราก็เข้าตัวดอนจาน อันนี้เราจะไปที่ตำหนัก ปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้กันนะครับ มาดูเส้นทางที่หลายๆคน มาที่ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้แล้ว บ่นกันทุกรายเลยนะครับว่าหลงทางมาเส้นนี้หลงทุกคน ครับ ถ้าเรามาตาม GPS นะครับถ้ามาเส้นนี้ครับ ถ้าเราปักหมุดมาตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะเลยหลังจากที่เรามาจาก ทางกรุงเทพผ่านมาสระบุรีมา โคราชมามหาสารคามหรือว่าเข้ามาทางขอนแก่นก็ต้องมาที่กาฬสินธุ์นะครับผ่านมาทางนี้ แล้วถ้าเราตั้ง GPS ว่ามาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้เลยเนี่ยGPS ก็จะพามาเส้นนี้แหละครับมาสี่เลน กาฬสินธุ์มุกดาหารแล้วก็พาเลี้ยวเข้ามาอำเภอดอนจานนี้แหละครับเป็นเส้นทางที่ หลายๆคนหลงแต่ว่าถ้าใครเดินทางมาจากกรุงเทพมาจากสระบุรีมาจากโคราช แล้วก็ไม่ว่าจะมาทางมหาสารคามหรือว่าทางขอนแก่นแล้ว ปักหมุดมาที่อำเภอนามนก่อนเขาก็จะ GPS ก็จะพาเข้าจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เข้าอำเภอนามน อันนั้นจะไม่หลงครับ แล้วก็ค่อย มาต่อที่ตำหนักอาจารย์นอตตี้ไปทางนั้นจะไม่หลงแต่มาทางเส้นนี้นี่ จะหลงครับ เดี๋ยวดูนะครับช่วงนี้นี่ยังไม่เท่าไหร่ ช่วงที่จะหลงก็อยู่ช่วงนั่นแหละครับเลยดอนจานไป นิดนึงครับผม รอติดตามนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เข้ามาใน เขตของดอนจานแล้วนะครับก็จะมีปั๊ม PT อยู่นี่ แล้วก็เข้ามาใน ตัวอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าในตัวตลาดหรือเปล่านะครับผมเองก็ไม่ทราบนะครับก็จะเห็นป้ายเขียนเห็นไหมอำเภอดอนจานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอำเภอโพชัยเนี่ยครับ ตัวอำเภอโพชัย ดอนจานจริงๆก็จะเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ครับเดี๋ยวท้ายตรงรถจอดอยู่นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นสี่แยกนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ สี่แยกอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราจะไปตำหนักอาจารย์นอตตี้เราต้อง เลี้ยวขวานะครับท่านผู้ชม เราไม่ได้เลี้ยวซ้ายเข้าตัวป้าย ดอนจานนะครับเราก็เลี้ยวขวา ครับเข้ามาเนี่ยตรงสี่แยกเนี้ยครับนี่แหละครับ อาจจะมีการ หลงกันอะไรตรงนี้หรือเปล่า เวลาคนมานะครับ อันนี้อยู่ใน เขตของอำเภอดอนจาน ครับแต่ตัวอำเภอก็จะเข้าไปในทางโน้นทางเลี้ยวซ้ายเข้าไปด้วยแต่ว่าตอนนี้ผมเลี้ยวขวามา นี่ครับ เห็นไหมครับป้ายด้านหน้าเราก็จะมาเจอป้าย ไปอำเภอโพชัยตรงไปอำเภอนามนก็ จะเลี้ยวซ้ายนะครับนี่ครับป้ายอำเภอนามนเลี้ยวซ้ายนะ อำเภอนามนเนี่ยคือเราจะไปที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้อยู่อำเภอนามน เราก็เลี้ยวซ้ายตรงวัดวิเชษ ชัยศรี นะครับ วัดเป็นวัดนะครับหน้าวัดเนี่ยนะครับ โรงเรียนหนองแคนวิทยาเนี่ยครับ เราก็เลี้ยวเข้าตรงนี้เลย นี่ครับ เข้าซอยข้างวัดเนี่ยครับ เข้าไปนี่แหละจากตรงนี้นี่ไปแหละนะครับ มันจะมีจุดที่หลงกันอยู่ครับ ให้เลยตรงจุดนี้ไปนะครับ เส้นทางมาตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ ที่ทุกคนหลงกันเนี่ยครับก็เข้ามาตรงนี้ก็บ้านหนองแคนโรงเรียนบ้านหนองแคนวิทยา นี่เราก็ผ่านโรงเรียนนี้มานะครับเนี่ยเข้าอำเภอนามนอ่ะบางเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่เข้าตรงนี้นี่ยิ่งแคบครับเนี่ยตรงนี้เข้าไปนี่ซอยซอกแซกอันนี้ผมจะตรงไป ครับป้ายเข้าอำเภอนามนเมื่อสักครู่เลี้ยวขวา ครับเข้าไปตามป้ายนั้นนะครับ มันจะเป็นทางนะตรงนั้นผมไปกลางคืนเนี่ยผมไปเนี่ยเหมือนเข้าไปในป่ายางป่าอะไรเลยครับผมถนัดมาตรงนี้นะครับผมถนัดมาเส้นนี้ครับ ผมไม่ถนัดไปเส้นนั้นนะครับเพราะว่าเส้นนั้นนะผมไปทีไร ผมหลงทุกทีครับ ครับ แต่ตามหลักแล้วเขาต้องไปตามป้ายนะครับ GPS มันจะพาเข้าไปอย่างนั้นแหละครับเข้าไป เนี่ยไปอานามนครับ นี่ครับผมก็ยินดีก็ตามบ้านนาจำปาเนี่ยผมจะผ่านนาจำปา เส้นนั้นจะพาเข้าป่ายางไปนู่นนะครับเส้นที่มีป้ายบอกว่าอำเภอนามนนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม แล้วผมจะบอกนะครับว่าเส้นนั้นมันจะไปทะลุ ตรงจุดเส้นนี้แหละที่ผมจะไปเนี่ยนะครับมันก็จะไปทะลุโผล่หากันตรงจุดไหนเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเส้นนั้นเลาะตามป่ายาง เลาะตามป่ายางเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้มาเราก็จะเจอเห็นไปมีป้ายอำเภอนามนบอกอยู่เหมือนกันอำเภอนามน19กิโลครับ แล้วก็มาป้ายตามอำเภอนามนนี่แหละครับ นี่ครับ นี่อำเภอกุชินารายณ์อำเภอนามนนะครับเขาก็จะมีลูกศรชี้บอกอยู่นะครับถ้าขับเลยมาทางนี้นะครับ เนี่ยบางคนก็จะเข้าไปในซอยแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเข้าไปในซอยอย่างเงี้ยครับ เข้าไปในซอย ตามนะลูกศรชี้ไปอย่างนั้นแหละครับ มันก็เลยทำให้หลงแต่คราวนี้ผมนี่จะมาตรงนี้มันก็จะเป็นตลาดนะครับ วัดชัยมงคลเนี่ยมีป้ายติดอยู่เนี่ยครับเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีตลาด สังเกตป้าย โนนหนามแท่งครับ นะครับบ้านโนนหนามแท่งเนี่ยเราเลี้ยวขวาเลยตรงจุดนี้ครับเราไม่ต้องตรงไปป้ายโนนหนามแท่งเนี่ยนี่ครับมันก็จะเข้าซอยอย่างเงี้ยท่านผู้ชม ครับซอยแคบ เหมือนบ้านธรรมดา ซอยในชาวบ้านธรรมดาแต่มันเป็นซอยระยะสั้นกว่าที่เราจะไป ลุยทางป่ายางครับ เราก็เข้ามานี่ ครับ นี่แหละทางก็ประมาณนี้แหละเหมือนเข้าซอยในหมู่บ้านทั่วๆไปท่านผู้ชม นี่ เนี่ยก็เป็นทางแคบๆมา นี่ผ่านกศน.ตำบลนาจำปาศูนย์เรียนรู้ชุมชน นะครับ เส้นที่ออกไปทางป่ายางนะผมเคยมากลางคืนแล้วมันน่ากลัวมากครับผมก็เลยไม่ไปสักทีผมก็เลยจะมาเส้นนี้ เส้นนาจำปาเนี่ยครับบ้านนาจำปาเนี่ยครับ เพราะว่ามันจะอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านมันจะดูปลอดภัยกว่าเวลาเรามาช่วงกลางคืนอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเห็นไหมท่านผู้ชม ทางก็อย่างนี้แหละนี่ประมาณนี้ แคบๆนี่ก็มาแล้วพอพ้นหมู่บ้านเราก็จะเห็นเนี่ยครับป้ายอำเภอนามน18กิโล เห็นไหมครับนี่ ป้ายอำเภอนามน18กิโลอันนี้ก็ ถ้าไปจากนี่แล้วก็ไม่มีหลงค่ะเนี่ยครับท่านผู้ชมถ้าออกจากนี่ไปแล้วพอพ้นบริเวณนี้ออกมาได้แล้วเราก็จะวิ่งยาวไป ถึงนู่นเลยตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้เลยนะครับ ก็จะสบายครับผมชอบวิ่งเส้นนี้มากกว่านะครับ พอพ้นหมู่บ้านงานนี้ก็จะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนาจำปาครับนี่ครับ ตำบลนาจำปาองค์การบริหารส่วนตำบล นี่นะครับคราวนี้ผมจะบอกนะครับเส้นที่ ทุกคนหลงเข้าไปบอกว่าเข้าป่ายางป่าอะไรอ่ะมันจะโผล่มาตรงเนี่ยครับมันจะโผล่มาตรงนี้นี่นี่ครับท่านผู้ชมตรงโค้งๆเนี่ยครับนี่มันจะโผล่ออกมาป่ายางเนี่ยครับเนี่ยด้านในน่ะมีแต่ป่ายางนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันจะโผล่ออกมาตรงจุดนี้แหละ นี่ครับ โน่นครับจะโผล่ออกมาเนี่ยครับฝั่งขวามือผมนะครับ นี่แหละครับจะโผล่แล้วมาพบกันตรงจุดนี้พอจากนี้ไปก็วิ่งยาวไปจนถึงตำหนักอาจารย์นอตตี้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่มีหลงหรอกครับคันนี้นะ ไปเส้นเดียวสบายสบายเลยนี่ก็วิ่งยาวไปเรื่อยๆอีกประมาณ18กิโลนะครับท่านผู้ชมจากจุดนี้ไป ถึงอำเภอนามนแต่ว่าถ้าถึงตำหนักอาจารย์นอตตี้นี่มันก็จะถึงก่อนอำเภอนามน ก็ สักประมาณ10 11 12 กิโลนี้ก็ถึงตำหนักอาจารย์นอตตี้แล้วครับเพราะว่าจะถึงก่อนอำเภอนามน นะครับทางก็จะสะดวกแล้วครับคันนี้วิ่งแบบนี้แหละนี่แหละถ้าจุดหลงก็คือเนี่ยในช่วงหมู่บ้านนี้แหละครับหมู่บ้านนาจำปาแล้วก็ ตอนที่ออกมาข้างวัดนะครับข้างวัดที่ออกมาเข้าอำเภอดอนจันแล้วที่จะเข้ามาริมวัดนะครับมาโรงเรียน หนองแคนอะไรนะครับนั่นแหละจะหลงตรงนั้น จะพาเข้าสวนยางไปเลย นี่ก็วิ่งสบายนะครับคันนี้นะก็มีแต่แบบนี้แหละไปเรื่อยๆครับไม่มีหลงนะคันนี้นะครับตามเส้นหลักเนี่ยไปจนถึงตำหนักอาจารย์นอตตี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูเป็นระยะระยะไปนะครับก็วิ่งไปแบบนี้ทางดีนะครับ บ้านโนนสามัคคีอีก12กิโลนะครับก็ถึงแล้วนะครับ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้10กิโลนี่แหละเพราะว่าบ้านอาจารย์น็อตตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้จะถึงก่อนบ้านโนนสามัคคีเมื่อสักครู่ป้ายเขียนบอกว่าบ้านโนนสามัคคี12กิโลฉะนั้น บ้านอาจารย์นอตตี้ก็จะ อยู่ประมาณ10กิโลนี่แหละครับท่านผู้ชมก็จะถึงไม่ไกลนะครับ นี่ทางดีแล้วนะครับตรงนี้ไม่รับรองพระเลยนี่ตรงนี้มาแล้วไม่หลงครับ นี่ครับไม่ต้องเลี้ยวไปไหนนะครับตรงอย่างเดียวเลยพอมานี่แหละอำเภอนามนตรงไปเขาก็จะมีป้ายบอกนี้ไปเรื่อยๆ ครับทางสะดวกสบายครับถ้าเลยหมู่บ้านนั้นมาแล้วอะครับ ก็วิ่งสะดวกครับ วิ่งทางตรงอย่างเดียวเลยนะครับไม่ต้องไป ทางไหนแต่เวลาเลี้ยวเวลาอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมถึงช่วงที่เป็นจังหวะโค้งเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับช่วงที่มีโค้งมีแยกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะให้ดูอันนี้ทางก็แบบนี้ไปเรื่อยๆ ครับอันนี้ก็โค้งนิดหน่อย ครับ นะครับ นามน13กิโลเนี่ยครับ ป้ายก็จะบอกนี้เรื่อยๆใกล้ๆครับ มาทางนี้ถ้า ใครได้มาทางนี้นี่ก็คือระวังตรงจุดนั้นแหละจุดที่อำเภอดอนจานออกจากตัว อำเภอดอนจานมานะครับหน่อยเดียวตรงบริเวณนั้นแหละ มันจะพาเข้าสวนป่าสวนยางไปครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะโค้งแต่ไม่มีแยกอะไรนะครับเราก็โค้งไปตามทางหลักนี่แหละ แยกก็ปีแยกไปไล่ไปนาธรรมดา เราก็วิ่งตามทางหลักนี่แหละครับ ไม่หลงนะครับว่ามาทางนี้แล้วนะครับวิ่งตามทางหลักอย่างเดียวนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวก็ถึงตำหนักอาจารย์นอตตี้แล้วครับ นี่นะครับนี่ป้ายตรงนี้ก็เขียนว่านามน12กิโลครับ ก็จะมีป้ายบอกเรื่อยๆครับอำเภอนามน นี่แหละ เราวิ่งตามเส้นทางหลักแบบนี้แหละมันมาสวนยางก็จริงแต่ไม่ใช่สวนยางเหมือนถนนแคบๆช่วงที่ เราพ้นอำเภอดอนจานมาแล้วอยู่ในช่วงบ้านดอนจำปาน่ะที่ทุกคนชอบหลงกันอยู่ตรงจุดนั้นแหละครับ นี่ครับ สำหรับผู้ที่เดินทางมาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ ดูคลิปนี้แล้วก็จะได้ไม่หลงนะครับ นี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งครับเป็นโค้งแต่เราก็ไปตามทางหลักนะครับเห็นไหม อำเภอนามนนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านดงเย็นนะครับอันนี้เป็นทางเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆแบบนั้นเราก็ไม่ไปเราก็มาทางหลักครับ มาเส้นทางหลักครับ สังเกตนะครับเส้นปะตามถนนเหลืองๆมาเนี่ยครับ เป็นเส้นทางหลัก นี่มันก็จะโค้งๆตามหมู่บ้าน อันนี้ก็ทางก็โค้งครับแต่มันไม่ได้มีแยกไปไหนนะครับมีแยกไปตาม แค่ท้องไร่ท้องนาเท่านั้นนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะโค้งครับท่านผู้ชม นะครับตรงนี้ก็จะโค้งครับ ทางมาตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ มาจากถนนสี่เลนนะครับเส้น กาฬสินธุ์ไปมุกดาหารมาแยกตรงจุด ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เลยอุทยาน ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทมานิดเดียวก็ เลี้ยวซ้ายเข้ามา เส้นนี้เลยนี่ครับทางก็จะลดเลี้ยวเคี้ยวคดอย่างนี้แหละครับแต่ให้วิ่งตามทางหลักนะครับ นามน8 กิโลครับท่านผู้ชมนี่ครับ นามน8 กิโลครับ นี่ใกล้ถึงตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์และน็อตตี้แล้วนะครับ ใกล้ถึงตำหนักอาจารย์น็อตตี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเลี้ยวครับเคี้ยว ตรงนี้ก็จะโค้งครับ เป็นป่ายางนั่นแหละครับ เรามาตามถนนเส้นหลักนะครับ นี่ครับ มันก็จะ เลี้ยวเคี้ยวคดหน่อยครับ แต่ไม่หลงครับถ้ามา ผ่านตรงจุด ที่อำเภอดอนจานมาแล้วเนี่ยครับ นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นี่ครับป้ายก็บอกอำเภอนามนอำเภอสมเด็จนะครับ นี่เราก็มาตามเส้นหลักนะครับนี่เส้นหลักสังเกตดูเส้นเนี่ยครับ สีเหลืองๆโค้งๆมาเนี่ยคือตัวหลักอันนี้เขาแยกมาใหม่เป็นเส้นตัดใหม่นะครับอันนั้นจะแยกออกไปอำเภอสมเด็จ ไปถนนเส้นกาฬสินธุ์สกลนครนะครับ นี่เรามานามนมาตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้แล้วก็มาเส้นหลักนี่แหละให้สังเกตเส้นสีเหลืองๆเนี่ยครับ จะนำเรามาตลอดเลย ครับ ทางก็จะ ลดเลี้ยวเขียวคดหน่อย ก็ไม่ถึงกับมากมายนะครับท่านผู้ชม ครับ ไม่มีหลงหรอกนะครับถ้าเกิดพ้น ตรงจุดนั้นมาแล้วที่อำเภอดอนจานมาแล้วเนี่ยครับ GPS มันจะพาเข้าป่าแต่ตอนนั้นแหละ <laughs> ตอนที่พ้นมาจากอำเภอดอนจานนะครับ เพราะว่าถนนมันแคบมาก อันนี้ก็เป็นโค้งหน้าวัด ไม่มีทางแยกครับทางแยกก็มีแต่ทางแยก ไปไล่ไปนาธรรมดา เราวิ่งตามทางหลักอย่างเดียวครับ แล้วทุกคนก็ จะไม่หลงครับ แล้วต่อไปก็เวลามาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ก็จะได้มาแบบ สะดวกสบายนะครับ ก็จะถึงตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้เร็วขึ้น ครับ สำหรับผู้ที่ใช้ถนนสี่เลนมา แล้วก็เข้าอำเภอดอนจานครับ นี่ ป้ายเขาเขียนเป็นสามแยกก็จริงแต่ว่ามันเป็นแยกเข้าหมู่บ้านน้อยๆไปครับเราก็วิ่งทางหลักนี่แหละครับ ถ้าเราวิ่งตามทางหลักเนี่ยไม่มีหลงเลยนะครับ โนนสามัคคี3 กิโลใกล้ถึงแล้วนะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะครับ เห็นไหมครับวิวสวยมากเลยท่านผู้ชม เขตอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ ใกล้จะถึงแล้วนะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ครับ นั่นเห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมเห็นร่มเป็นสีอยู่นั่นไหม นะเห็นอยู่ริมถนนนะครับ นี่ครับถึงแล้วนะครับนี่ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ครับถึงแล้วถึงแล้วเห็นร่มไหมครับร่มหลากสี อยู่ หน้าตำหนักครับนี่แหละตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ถึงแล้วนะครับ ใครมาครั้งหน้ารับรองไม่มีหลงนะครับลานจอดรถตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นี่ ไหนมีใครอยู่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดู นี่ครับนี่ครับผมจะเข้าลานจอดรถนะครับ นี่ เราเข้าลานจอดรถ น้องจุกมา เดี๋ยว น้องจุกมาครับ เดี๋ยวจอดตรงนี้ พัตเตอร์รอพ่ออย่างนี้นะลูกนะ เห็นพ่อน้องจุกด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้พาเดินทางมาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ครับไม่หลงนะครับ